สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel มื้อนี้บ่าวทองพูนจะพาท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านไปติดตามตัวเลขและความฝันกับคุณพ่อสมพงษ์กันครับผม คุณพ่อสมพงษ์ คลิปนี้เพิ่นมีแนวทางดีๆครับผมมาฝากท่านผู้ชม และเรื่องเล่าวความฝันและแนวทางดีๆของคุณพ่อสมพงษ์จะเป็นแนวใดก็ฝากท่านผู้ชมติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนเนาะครับ ครับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันและ แนวทางดีๆในงวดนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนนำนี้ด้วยครับ เพื่อให้บ่าวทองพูนมีกำลังใจหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับครับผม ตอนนี้คุณพ่อสมพงษ์เพิ่นกำลังถ่ายอยู่กับผมไปครับไปติดตามตัวเลขและความฝัน เพื่อเป็นแนวทางดีๆในงวดนี้กับคุณพ่อสมพงษ์กันครับผมว่าเพิ่นจะมีแนวทางดีๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชมครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อสมพงษ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อสมพงษ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ครับผม ครับผม
ทองพูน Channel ครับผม
ครับผม
ค่ะ มีโอกาสได้มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณพ่อสมพงษ์อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
ครับผม
ครับ
ได้ยินว่าคุณพ่อฝันแล้วว่าสั่นฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่า ไปเลี้ยงควาย
ค่ะ
แต่ว่าในตัวในเรือนก็บ่มีควาย ผูกไว้มีลูกเบิดสองตัวเอ๊ะควายลูกมันมาจั่งใดวะ ไปก็ของแก่เสือกไป ไปนำมันไปยันไปกินข้าวเขา ไปก็เฝ้าไปก็เห็นเขา ได้ควายมาเป็นฝูงพวกกับเมียเขา
ค่ะ
แต่ถามเขาว่า เจ้าเห็นควายเขาอยู่บ่
ครับ
เห็นอยู่แล้วผูกไว้นั่นว่า
อืม
ห้วย เพิ่นเอาควายมันส้นควายเจ้าของจนเขาหลุดเลือดอาบเต็มเลยเต็มคอ
อืม
อืม
ตายเลยเด้ว่าซั่น ลูกมันสิจำได้บ่น้อควายตัวนี้แม่ลูกมันจำแม่นได้บ่ต้องแกะออก ก็เลยให้เขาว่า
ค่ะ
เจ้ามาผูกควายไว้เฮ็ดหยังควายเจ้าส้นควายข่อยน่าสิปล่อยมัน เขาแกะเสือกก็แล่นออกไปทาง แล่นไปแล้วมันก็
อืม
คันไปหาลูกมันจำลูกมันจำบ่ได้ว่า
ครับ
ได้นำตกใจก็ตื่นมา ได้ตกใจตายแล้ว
ค่ะ
วะแม่นเพราะว่า เด็กนี่ เด็กควายว่า
ครับ
อืม
เพราะว่า
ตัวใดหนอคุณพ่อ
ผมว่าเด็กควายนี่4เด้อครับ
เลข
สี่แม่นบ่
ควายนี่เป็น4เนาะครับเนาะ14
คุณพ่อตีเป็นตัวใดหนอ
มันเป็น49นะตัวเดียว
49 49ตัวเดียวเลยแม่นบ่คุณพ่อ
ตัวเดียวเลย
เก้านี่มาจากไสครับคุณพ่อ
เก่ามาจากน้ำควาย
ควายนี่เป็นเก้าแม่นบ่ครับ49เนาะครับ
เก้า
อืม
เนาะตัวเดียวแขนๆแม่นบ่คุณพ่อ
เช่นแขน
อืม
ให้แคนๆเลยเนาะรอบนี้เนาะ
ให้แขนๆตัวเดียว
49
49
49
ครับ
49 94กลับหน้ากลับหลังเนาะครับ
แต่ ก็นอนฝันดีว่า ผู้หญิงเด็กน้อย
ครับ
ประมาณ14-15 คนนี่14-15 ปีเนี่ยสองคน
ครับ
สิมาขายน้ำให้ขายน้ำกวดนะ
ครับ
ค่ะ
ขวดละ5 บาทผมเอามา5 ขวดผมว่า
อืม ครับ
อืม
เขามาให้5 ขวดปั๊บมันคิดเงิน99 บาทพ่อใหญ่ว่าไม่ขวดละ5 บาทมันสิ99 บาทจังไดมันก็เป็นขวดละ5 บาทก็เป็น25 บาทตัว
ครับ
ผมเลยอันบอกกับอันเขานะ
ครับ
ค่ะ
มันก็คิดเออแม่นอยู่ก็บอกว่าแม่นอยู่บ่แม่น99เด้อ25
อืม
นี่นะสองตัว25กับ99
อืม
25กับ 99ตัว
25กับ 99
นี้ฝันต่อเนื่องกันเนาะครับเนาะแม่นฝันต่อเนื่อง
ครับ
บาดนี้อัน55นี่คุณพ่อว่าจั่งใดเพราะว่าขวดละ5
กันครับผม
บาท5 ขวด
มี5 ขวดนี่
ค่ะ
มันตีให้มันให้ขวดละ5 บาทขวดละ5 บาทมันก็เป็น25 บาท
ครับ
25 บาท
ค่ะ 55นี่บ่เอาบ่
มันแน่คือกันมันออกตองอะไร
อาจสิมาตองก็ได้เพราะว่ามันมาสองงวดแล้วเนาะคุณพ่อ
ครับผม55เนี่ยอาจมีสิทธิ์
55แล้วก็25แล้วก็ 99กับ49 เนาะ
25 99กับ49 ครับครับ
ทั้งเบิด4ขุม
ครับ
ให้เพิ่นเลือกเอาเพิ่นมักตัวใดเนาะ
ครับผมนี่นะผมแต่ว่าเลขนี่ผมมัก4เด้
มั่นใจคุณพ่อมั่นใจตัวใด
มัก 4มัก4 4 อาจ
มัก 4
อ้าวให้คุณพ่อเลือกว่ามักตัวใดครับคุณพ่อ
ครับ ผมมัก49
มัก 49 เนาะค่ะ
49เนาะครับ 49 1 ขุมครับ
อืม
49
ตัวใดอีกครับคุณพ่อ
49 45 42 กับ49
49 45 42 49
นี่นะ
45 49 42
ครับ
45 49 42คุณพ่อมักเนาะ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าถ้าตีไปหลายมันก็สิหลายตัวไปเรื่อยเนาะครับ
ครับมันหลายตัว
ค่ะ แล้วอัน99นี่บ่เอาบ่คะ
99นี่บ่แน่คือกันเนี่ยเพราะว่า
เพราะว่าเขาบอกว่า 99
เขาบอกว่า มันซื้อน้ำบอกว่า99 บาทนะ
99 บาทเนาะครับ
เนาะ มันอาจสิมาก็ได้ก็บ่แน่อาจสิมาเป๋า
มาที่มาเพราะว่ายานมันมาตองนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ติดไว้
อันนี้ยานมาตองครับผม
ติดไว้เผื่อมันลอยออกครับผม
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ถ้าหลายคุ้มเนี่ยก็บ่เป็นหยังครับ ให้ FC เพิ่นเอาไปพิจารณาเอาเนาะครับเนาะเพิ่นมักตัวใดเพิ่นชอบตัวใดก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่น
ครับครับ ครับ ครับ
เลือกแต่ตามใจของเพิ่นกับเพิ่นว่าเพิ่นจะมักตัวใด
ครับ
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
เพิ่มเติมบ่แต่ว่าเด็กนี่ผมว่าผมมั่นใจ4
4แม่นบ่ครับ 4
มั่นใจ 4
ครับ
ถ้าวิ่งล่ะคะคุณพ่อ
ถ้าวิ่ง4แล้ว
ถ้าวิ่งให้วิ่ง4แม่นบ่มั่นใจ 4 แรง
4 คุณพ่อมัก 4ครับผม ครับ
ค่ะ4นี่บนหรือล่างคะคุณพ่อ
4
ผมว่าอาจจะหนักไปทางล่างจักหน่อยหนึ่ง
ทางล่างแม่นบ่
4 ครับ
อาจจะหนักไปทางล่าง
ค่ะ จั่งสิได้
เพราะว่า4ต้องยั่งอยู่
ครับ เพราะว่าบางหันมันก็ออก6446เนาะครับเนาะ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
บ่แน่ครับบ่แน่ครับ
บ่แน่มันอาจสิ94ก็ได้
ครับ
อืม คุณพ่อมั่นใจ 4เนาะค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีหยังครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณคุณพ่อสมพงษ์หลายๆเด้อค่ะที่คุณพ่อบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสมพงษ์ค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อสมพงษ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณพ่อครับขอบคุณครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันและแนวทางดีๆเนาะครับเนาะจากคุณพ่อสมพงษ์ของเฮาครับผม
ครับ
วันนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขของคุณพ่อสมพงษ์ให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่าน ได้เบิ่งกันครับผมว่าแนวทางในงวดนี้ของคุณพ่อสมพงษ์มีตัวใดครับผม ครับผมสำหรับแนวทางของคุณพ่อสมพงษ์ก็มี49 49ครับผม99 99 25 25 45 45แล้วก็42 42ครับผมคุณพ่อนี่เพิ่นมักเลข4ครับผมเน้นล่างเพิ่นว่าครับ เพิ่นมั่นใจแฮงว่า4นี่สิมาล่างครับผม งวดวันที่1พฤศจิกายน2566นี่ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะแนวทางของคุณพ่อสมพงษ์ ก็ให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขและแนวทางดีๆกับคุณพ่อสมพงษ์ครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ก็ขอให้ทุกท่านได้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งกับตัวเลขของคุณพ่อสมพงษ์ครับผม ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ